พี่น้องอืมฟ้าผ่ากันหมดแหละตรงเนี้ย <laughs> แน่นอนนะคะ รู้ไหมว่าเขาคือใคร ถ้าพร้อมแล้วพบกับเติ้ลเฟิร์สวันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โหน่ารักจังเลย โอเค นั่งกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเติ้ลเฟิร์สวันด้วย
สวัสดีครับ
อ่ะก่อนอื่นให้แบบว่า say hi ทักทายแฟนๆแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
โอ้ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเติ้ลครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันครับ
เอ๊ะแฟนๆมารอกันนานมากเลยนะวันนี้อยากมาเจอเติ้ลเฟิร์สวันกันเนาะถ้างั้นถามถึงผลงานก่อนเลยดีกว่านะคะ
โอ้ยขอบคุณมากมากๆครับ
เพราะว่ากำลังจะมีซีรีส์ด้วย
ใช่ฮะ
ครับผม
ชื่อเรื่องว่า
อ่า ในนั้นเขียนว่าอะไรนะฮะ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อ YouTuber
YouTuber Series
ยูทูบเบอ
Series ใช่ครับอันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่เราเป็นนักแสดงนำเรื่องแรกครับ
ร์ครับ
ตอนนี้ตอนนี้มี
นี่ไง
pilot ปล่อยออกไปแล้วใช่ฮะ
อื ม เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคร่าวๆได้ไหมคะ spoil นิดนึง
อ่าเป็นยังไงสิ
เป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ทำตอนแรกอะทำเบื้องหลังมาครับ แล้วทีนี้แบบว่าโดนแบบว่าโดนนอกใจแล้วแบบว่า ก็เลยแยกแยกออกมาทำช่องของตัวเองครับ
อ่า
แล้วก็เลยแบบว่าเปิดรับสมัครพนักงาน
นี
เปิดรับส่มัครแบบตากล้อง อ่า
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเราก็เป็นคนนั้นที่ไปสมัคร
นี่
อ่า
หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องรอติดตามในซีรีส์กัน
นี่ไง
ใช่ครับ
ครับ ครับผมแต่แต่จริงๆ เรากำลังมีซีรีส์ที่กำลังจะ on ในเดือนหน้า
นั่นก็คือ
ใช่ใช่ครับ
เขมจิราต้องรอดครับ
นั่นแน่
นะ
ซึ่งแน่นอนเรื่องนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่าอย่างยูทูบเบอร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบว่ารับบทนำ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เต็มตัวกันครั้งแรกเลยใช่
ฮะ
ครับ
ครับผม
ไหมคะ ถามความรู้สึกดีกว่า พอจะได้แบบมีซีรีส์ของเราที่เราเป็นแบบตัวนำแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
โหก็รู้สึกตื่นเต้นครับจริงๆตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่ได้รู้ว่าแบบต้องเล่นซีรีส์ต้องเป็นนักแสดงอะไรต้องนักแล้วแล้วยิ่งเรื่องนี้ก็ได้เป็นแบบแสดงนำด้วย ก็ก็กดดันแต่ว่าเราก็จะพยายามให้เต็มที่กับเรื่องนี้ฮะ
แล้วเฟิร์สว่าอะไร
ครับผมผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่าแบบว่าแบบเรื่องเนื้อเรื่องมันแบบว่าน่าสนใจด้วยครับ ก็เลยแบบว่าอยากอยากเล่นครับแบบรู้สึกแบบน่าน่าจะสนุกดี
อืมถามทั้งสองคนดีกว่า มาถึงทุกวันนี้ทำงานด้วยกันมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้โหก็น่าปีกว่าครับ เกือบ
น่าจะปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าประมาณเกือบปีครึ่ง
ปีกว่า อ่า
ใช่ฮะ
ถ้างั้นถามว่าเราต้องมีการปรับจูนเข้าหากันเยอะไหมคะ
เข้าหากันยังไหมจริง ๆ เราไม่เคยคุยเรื่องปรับจูนเข้าหากัน เพราะว่าจริง ๆ เราเราเหมือนเราสองคนเป็นคนที่ชอบทำอะไรคล้าย ๆ กันชอบทำอะไรแบบหลาย
อ๋อ
ๆ อย่างมันเหมือนกันชอบเที่ยวเหมือนกันชอบร้องเพลงชอบแสดงใน
ค่ะ
part ทั้ง part การทำงาน แล้วก็ part การใช้ชีวิตมันเป็นมันมีหลาย ๆ อย่างที่เราแบบคลิกกันก็เลยแบบ
อืม
เข้ากันได้ง่าย อาจจะมีบางเรื่องที่ที่ก็ทำงานด้วยกันแล้วบางคนก็ลดมาบางคนก็เพิ่มมาเพื่อให้แบบมัน
อืม
balance กันอะไร นาดนี้
โอ้โหดีจังแสดงว่าไลฟ์สไตล์เราตรงกันแหละ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอย่างเฟิร์สวันนะคะ อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเคมีเราเข้ากันดีจังเลย
ก็ไม่รู้ครับรู้รู้สึกแต่แรกเลยว่าแบบน่าน่าจะเข้ากับพี่เติ้ลได้ครับ เราพอแบบว่าได้มาแบบเป็น partner กันจริง ๆก็ก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็ตัดสินใจถูกแล้วแหละ
ค่ะ
ที่แบบว่าแบบได้เขามาเป็น
นี่ แสดงว่า moment ครั้งแรกที่เห็นหน้ากันอ่ะ ไม่มีแบบคอมเมนต์อะไรเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีครับสำหรับเราคือตอนเราเจอเขาครั้งแรกแล้วแบบเรารู้สึกว่า เนี่ยแหละคือคนที่จะเป็น partner เรา
อย่างที่บอกเลย buddy ในชีวิตจริงนี่
ฮะ
นะคะอ่ะตั้งแต่ทำงานด้วยกันมาค่ะมีเรื่องไหนที่รู้สึกว่าประทับใจกันและกันเป็นพิเศษไหมอ่ะเฟิร์สวัน
จริง ๆ ก็ประทับใจแทบจะทุกเรื่องเลยครับ แบบว่ารู้สึกว่าแบบพี่เติ้ลแบบเป็นคนแบบนิสัยดีครับ
อืม
นิสัยแบบน่ารักครับ แบบว่าชอบไม่ว่าเราจะทำอะไรอะไรเงี้ยแบบพี่เติ้ลก็แบบคอย support ตลอดทุกเรื่อง
อืมเป็นสายซับเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่เติ้ลล่ะคะ
อ่าประทับใจเรื่องอะไรใช่ไหมครับ จริง ๆ ก็เรื่องการทำงานของเขาแหละฮะแล้วก็การใช้ชีวิตเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่วางแผนดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือการใช้ชีวิตนั่นแหละครับ อย่างที่ที่บอกไปก็คือเขาเป็นคนที่ energy สูงมาก
อืม
ครับ เวลาทำงานด้วยหรือเวลาแบบไปเที่ยวด้วยไปทำอะไรด้วยกันนะครับ มันจะแบบทำให้เราแบบวันวันที่เราอาจจะไม่ได้ไม่ได้มี energy ขนาดนั้น มันทำให้เราแบบวันนั้นเรา up ขึ้นมาได้เพราะเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
หรอก็ถือว่าเป็นแบบแรงขับเคลื่อนดีๆ
ฮะ
energy ดีๆ
ใช่ใช่ใช่
ให้เราในวันนั้นเนาะ
ฮะใช่ฮะ
เธออย่าทำหน้าแบบกุ้มกิ่มอย่างนั้นสิฉันก็เขินตามไงตายแล้วอะไปคำถามต่อไปขอตั้งสมาธิแบบหนึ่งคือ
ฮะ
ครับ
ไม่จริงเราแอบตื่นเต้นเหมือนกันนะอยู่ขึ้นมาปุ๊บถามปั๊บเลยแล้ว
ตื่นเต้นเนาะ
ทุกคนคือตั้งใจฟังตั้งใจแบบ
เขาก็อยากรู้เรื่องราวของเราสองคน
เออ ฮะ
ครับ
ครับผม
อะถ้างั้นพี่ขอถามหน่อยว่าตั้งแต่เราทำงานมาค่ะ มีช่วงไหนที่เรารู้สึกแบบท้อหรือรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอุปสรรคใหญ่มากๆของเรา แล้วเราผ่านมันมาได้ยังไงบ้าง มีช่วงเวลาที่ท้อไหมคะ
มีไหมผมว่าจริง ๆ ก็มีแหละฮะแบบเราทั้งคู่ก็ทำงานด้วยกันมาปีกว่าเนาะมันก็
อืม
เจอเรื่องอะไรที่แบบมันเรารู้สึกว่านอยบ้างหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรท้อบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าคือตัวตัวของน้องเองอะครับน้องจะแบบคอยบอกเราว่าเออคอยถามเราว่าเออทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมมันถึงอะไรอย่างนี้เราอาจจะเป็นคนที่แบบเออมันไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะเป็น
ค่ะ อืมอืม
เราก็จะคอยช่วยกันคอยแบบ คอยแบบอย่างอย่างน้อยเราก็เป็นกำลังใจให้เขาแบบผ่านเรื่องนี้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เจอคนเดียวมันก็เป็นเราที่เจอด้วยแล้วก็ใช่ใช่ใช่แล้วเราก็เป็นคนที่แบบจะไม่พยายามคิดลบแล้วพยายามแบบเออแบบบอกน้องว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แบบมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่
ก็เจอด้วยกันทั้งคู่เนาะ ค่ะ เอาแล้วอย่างนี้เวลาทั้งคู่เจอเรื่องที่แบบกดดันมากๆหรือว่าท้อมากๆอย่างเงี้ยเรามีวิธีการไหนที่แบบทำให้ผ่านเรื่องเหล่านั้นไปได้ไปได้บ้าง
เองก็แบบว่า ให้กำลังใจกันเองครับ ส่วนมากก็จะแบบว่าแบบเออไม่เป็นไรเราแบบว่าทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแบบสมมุติแบบบางวันอะไรเงี้ยผมแบบต้องร้องเพลงแล้วผมแบบเสียงไม่ค่อยมีหรือเจ็บคออะไรเงี้ยครับก็แบบว่าก็จะมีพี่เติ้ลเนี่ยแหละคอยแบบบอกว่าแบบเออได้ไม่เป็นไรแบบเชื่อพี่ทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่ามีกิจกรรมอะไรที่ชอบไปทำด้วยกันไหมในวันที่รู้สึกแบบดาวดาวอยากแบบไปทำอะไรสนุกสนุกด้วยกันจังเลย
อะไรเงี้ยครับ
ทำที่ทำด้วยกันนะครับถ้าสมมุติเราอยู่สมมุติเราอยู่ด้วยกันเราก็จะแบบร้องเพลงด้วยกันแหละฮะเพราะเราชอบร้องเพลงด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ใช่ไม่งั้นก็อาจจะแบบหาอะไรคุยที่มันแบบทำให้เราไม่ไม่คิดถึงเรื่องเรื่องที่มันแบบเพิ่งเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะแบบส่งผลกระทบต่อแบบจิตใจของเราทั้งคู่อะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อ อืม อาจจะคุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไป
ใช่คุยไปเรื่อยแบบหรือ plan ว่าเอ้ยเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่นี่กันให้มันแบบมันมีเป้าหมายว่าโอเค
อืม
เราจะได้ลืมเรื่องนี้เราจะได้แบบไปคิดถึงเรื่องนั้นเราตั้งตั้งแบบเออตั้ง plan ที่จะไปเที่ยวกันอะไรแบบนี้
ดีจังเลย อย่างนี้ตลอดเส้นทางที่ทำงานด้วยกันมาค่ะ
ฮะ
ปีกว่าๆเกือบปีครึ่งแล้ว ทั้งคู่เนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากกันและกันบ้าง
ฮะ
ใครก่อนดี
เอาผมก่อนก็ได้
อ่า first one ก่อน
ครับ ก็ผมแบบเอาจริงๆอะคือผมอะเป็นคนที่แบบเข้าเข้ามาแบบในวงการก่อนพี่เติ้ลครับ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบพี่เติ้ลเหมือนแบบมีประสบการณ์มามากกว่าผมแบบเหมือนพอพี่เติ้ลเข้ามาเป็น
ค่ะ
partner อะไรเงี้ยแบบพี่เติ้ลก็จะคอยแบบสอนหลาย ๆ อย่างครับแบบไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าแบบเออทำอย่างนี้นะ
อืม
แบบทำอย่างนี้ซีดีเชื่อพี่อะไรเงี้ยแบบผมก็เชื่อพอแล้วพอทำตามก็แบบเออดีจริง
ค่ะ ดีจริงๆ
ๆ อะไรเงี้ยครับ ก็
ค่ะ
นั่นแหละฮะครับ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่พี่เขาสอนเรามา มีเรื่องไหนเขาสอนแล้วเราแป๊กบ้างไหม
มีไหมมีไหม
มีไหม
ไม่มีเลยครับ
เฮ้ย เราเป็นรุ่นพี่ที่ดีมากเลยนะเนี่ย
ภูมิใจนะ ครับ
แล้วเติ้ลล่ะคะได้เรียนรู้อะไรจากเฟิร์สวันบ้าง
จริงๆ เรียนรู้หลายอย่างนะครับคือด้วยความที่เราก็ใหม่ทั้งคู่อะฮะเราก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องมาตั้งแต่แรกคือเราก็เรียนรู้ไปด้วยกันทุกเรื่องอย่างที่อ่ะน้องอาจจะบอกว่าเราคอยสอนนู่นคอยสอนนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สอนขนาดนั้น
อืม ค่ะ
เราก็คิดว่าเออเราทำแบบเนี้ยด้วยกันแล้วมันจะดีน้องทำแบบนี้แล้วมันจะดีคือ เราก็เรียนรู้จากการทำงานด้วยกันทั้งคู่ใช่ครับแล้วคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากน้องก็มีหลาย ๆ อย่างเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เรื่องการร้องเพลงหรือเรื่องแบบคือ energy อย่างที่พูดไปตอนแรกคือเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มี
ค่ะ
energy เยอะขนาดนั้น แล้วเราอาจจะคือน้องด้วยความที่น้องเป็นคนร้องเพลงเพราะมากๆอันนี้คือผมยอมรับเลยว่าน้องคือหนึ่งคนที่สำหรับผมคือ
อืม
เวลาได้ยินเสียงน้องมันเหมือนแบบมันเหมือนแบบมันเหมือนเสียงสวรรค์นะ
โอ้โห
คือเรา จริงๆนะคือเราไม่เคยเราเราอาจจะเคยฟังหลายคนร้องเพลงเรารู้สึกร้องเพลงเพราะแต่เราอะรู้สึกว่าเราชอบแล้วเราก็รักเสียงของน้อง
อืม
ใช่มันมันเลยทำให้เราแบบเออเรียนรู้วิธีการร้องหรืออะไรหลาย ๆ อย่างจากน้องใช่ครับ
อื มดีจังเลย
ใช่
แล้วอย่างนี้ถ้าให้บอกอื Rate นะลอง rate ดูว่าความเป็น
ฮะ
buddy ของเราเนี่ย มันสนิทกันมากแค่ไหน เช่น ถึงขั้นที่แบบมองตารู้ใจเลยไหม
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าให้บอก
โอ้ยจริงๆจริงๆก็มีครับแบบว่าแบบแค่มองตาก็รู้ว่าแบบคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงป่ะ
จริง ๆ ครับ
เช่น เช่น
เช่นเช่น
ฮะ
ตอนนี้พี่คิดอะไรอยู่
เฮ้ยท่านกำลังจะบอกว่าผมจะพูดอะไรกำลังคิดอยู่ไงว่าผมจะพูดอะไร
อ๋อ
อ๋อ ใช่ไหม
ก็ใช่ก็ใช่ จริง ๆ นั่นแหละครับอย่างที่น้องพูดว่า เรามองตาก็รู้ใจมันคือคือเรื่องจริงจริงๆคือบางเรื่องเราไม่ต้องพูดกัน
อืม
เราไม่ต้องแบบบอกกันว่าเดี๋ยวจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราแค่มามองตากันเราก็รู้แล้วว่าเออเดี๋ยวทำอะไรต่ออะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เคยมี moment ที่แบบเฮ้ยไม่ไหวเนี่ยแล้วไม่โอเค มองตากันรู้สึกแบบนี่ไม่ได้แล้ว แล้วพี่เติ้ลก็ไป
ไม่
support อย่างเงี้ย
อ่าจริง ๆ คือเราจะมองเขาออกแหละ ในบางทีที่เขาแบบอาจจะไม่โอเค
อืม
เรารู้สึกหน่อย คือแค่เรามองเขาเราก็รู้แล้วว่าโอเคใช่ว่าเขาไม่โอเคตอนนี้ใช่แล้ว
รู้แล้วเนาะ ค่ะ
เราก็เข้าไปถามเขาว่าเป็นไรอะไรเงี้ยใช่ครับ
อื
อืม
มเห็นไหมเขาเป็น
ใช่
buddy กันในชีวิตจริงนะทุกคน ฝั่งนู้นคิดว่าเอ๊ะเป็นพี่น้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ พี่น้องก็ใช่ก็คือเป็นทุกอย่างให้กันและกันแหละให้พี่พูดนะ
ฮะ
ถ้างั้นมาถึงแฮชแท็กนี้บ้างดีกว่าแฮชแท็กเติ้ล first one ค่ะ ตอนนี้กลายเป็นที่รักของแฟนๆ ในมุมของคุณคู่ว่าคิดว่าอะไรที่ทำให้แบบแฮชแท็กนี้มันเกิดแบบถูกใจทุกคนขึ้นมาแบบนี้ นี่แฮชแท็กเติ้ล first one
ลืมคำถามหรือเปล่า อ่านมาหน่อยสิ
แฮชแท็กเติ้ลเฟิร์สวันเลยครับ
ค่ะ
คำถามคืออะไรใช่ไหม
อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เกิดพลังเหล่านี้ขึ้นมา
อ่า อ่าพี่ก่อนก็ได้ผมว่าเป็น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 ความรักที่ทุกคนมอบให้เราอะครับแบบทุกคนอยากแชร์
ค่ะ
moment อยากแชร์แบบความรู้สึกผ่านแฮชแท็กนี้ ซึ่งแฮชแท็กเนี้ยเป็นแฮชแท็กที่เราสองคนอะเข้าทุกวัน
จริงป่ะ
จริงๆฮะ
เข้าไปส่องทุกวัน
ผมเข้าทุกวัน
นี่ไงเป็น
ต่อให้มันจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้น ผมก็จะเข้าไปส่อง
เออเออจริง
ใช่ใช่ใช่
ๆ มันเหมือนเป็นแหล่งพลังของเราเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่มันก็คือแบบอย่างอ่าเราเราอาจจะมีช่วงที่ท้อหรือแบบช่วงที่แบบเออแบบมันมันอาจจะนอยหรืออะไร
ใช่ไหมคะ
เราเข้าไปส่องมันก็มีคนแบบ แบบว่าคือมันยังมีคนรักเราอยู่
อืม
ใช่ใช่ซึ่งเราก็เข้าไปแบบรับ energy ดีๆใช่ใช่ครับใช่
เนาะเป็นกำลังใจให้เราได้ในวันนั้นปัจจุบันมีอะไรอยากเสริมไหมคะ
คำถามคืออะไรนะครับ
เห็นไหมล่ะ
หนูคิดว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้แฮชแท็กเนี้ยมันมีพลังขึ้นมา มีคนเข้าไปเล่นไปสนุกไปโพสต์กันเยอะมาก
อ่าก็น่าจะน่าจะเป็นแบบว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยแหละครับ เพราะว่าถ้าแบบ
อืม
เข้าไปแล้วแบบไม่มีใครโพสต์มันก็จะไม่มีแบบอันนี้ไง ครับ
จริง
ใช่ ครับ
ใช่อย่างวันนี้เดี๋ยวก็มีโพสต์แล้วเนาะใช่ไหมเติ้ล
ครับผม
First One X p a l Talk 2025 นี่คิดให้เลย
ครับผม
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นก็เข้าไปดูความประทับใจด้วยกันได้ คราวนี้ถามถึง plan ในอนาคตบ้างดีกว่า เป้าหมายต่อจากนี้ของเติ้ลและ First One ในฐานะนักแสดงและในฐานะที่เป็น
ฮะ
buddy กันด้วย เป้าหมายของเราเป็นยังไงบ้าง
เป้าหมายอ่ะมีเป้าหมายไหมเป้าหมายไหมครับ
มีครับ ก็อยากก็อยากเล่นซีรีส์กับพี่เติ้ลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็เป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าอยากอยากมีคอนเสิร์ตด้วยกันครับ
มีสิทธิ์ไหมคะ มีวางแผนไว้บ้างหรือยัง
plan น่ะยังไม่มีครับแต่ว่าคิดว่าในอนาคตก็ก็อยากมีทั้งคู่แหละครับ
อุ้ย ค่ะ
ใช่คือเราก็ตั้งเป้าหมายว่าโอเคในในในอนาคตอันใกล้เราก็อาจจะอยากอยากจะประสบความสำเร็จเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้แบบ
ครับ
ค่ะ
อ่ามีคนรู้จักเรามากขึ้น มีคนรักเรามากขึ้นใช่เพื่อเราจะได้ต่อยอดในสิ่งเนี้ยเพื่อทำอะไรในหลาย
อืม อืม
ๆ อย่างในอนาคตไม่ว่าจะเป็นอย่างที่น้องบอกเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าเป็นซีรีส์เรื่องใหม่ ๆ อะไรแบบเนี้ยใช่ครับ
ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราดูผลงานต่างๆ ได้ แต่ว่าตอนนี้ซีรีส์อ่ะมีให้ติดตามกันอยู่แล้วล่ะ
อ่าครับ
ครับผม
เนาะที่เหลือก็อาจจะเป็นคอนเสิร์ตหรือว่าเรื่องของเพลงตามมาก็ได้เพราะว่าน้องเสียงน้องก็คือเสียง
อ่า เสียงสวรรค์คือเอาจริงๆนะผมตั้งตารอซิงเกิลสองของน้องมากใช่เพราะตอนนี้น้องมีซิงเกิลไปแล้วหนึ่งเพลงใช่แล้วเราก็รอว่าเมื่อไหร่น้องแบบจะมีซิงเกิลสองออกมาให้แบบทุกคนได้ฟัง
นั่นไง นี่ ค่ะ มีสิทธิ์ไหมใกล้ยัง อุ้ยสายตากุ้มกิ่มอีกแล้ว
อันเนี้ยเราผมรอเพลงพี่เติ้ลก่อนพี่เติ้ลก็ร้องเพราะขนาดนี้จะไม่มีเพลงได้ไงล่ะ
นี่
นี่มองกล้องแล้วบอกพี่ออฟ
พี่ออฟครับ เพลงพี่เติ้ลเมื่อไหร่จะมาครับ
เยี่ยมเลยเดี๋ยวมาแน่นอนพอพูดขนาดนี้แล้วเดี๋ยวมาเร็วๆนี้แน่นอนนะคะเอาสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะบอก
โอ้ยสาธุฮะ
buddy ของเราไหมในวันนี้
มีอะไรไหมครับ
เฟิร์สวันก่อนไหมเฟิร์สวันมีอะไรอยากบอกเติ้ลเปล่า
ได้ครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็อยากขอบคุณพี่เติ้ลครับ ที่มาอยู่ตรงนี้แบบด้วยกันกับผมครับ
อืม
ถ้าถ้าไม่มีพี่เติ้ลผมก็ไม่ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเป็นยังไง แต่ว่าที่ผมแบบ happy แบบ ก็ก็เพราะพี่เติ้ลเข้ามานั่นแหละ
โอ
ครับผม้
ยน่ารักมากพี่เติ้ลล่ะคะ
อ่า ผมอะเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดอะไรซึ้งๆ เพราะเดี๋ยวแบบมันร้องไห้อะไรเงี้ยใช่จริงๆ
โอ้ย สักหน่อยสักหน่อย
ก็ก็ขอบคุณน้องเหมือนกันครับที่ที่มาอยู่ตรงนี้แบบอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันคือมันมันคือแบบ มันคือพลังงานดีๆ ที่แบบอยู่กับเราตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็ก็ก็คือเราจะพยายามให้เต็มที่ที่สุดที่แบบจะพาน้องไปให้ได้ไกลที่สุด
อืม
ตามเป้าหมายที่แบบเราเราอยากทำมาใช่ครับก็ขอบคุณมากๆที่น้องอยู่ตรงนี้
อืม น่ารักมากๆจับมือเดินไปด้วยกันเนาะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือดังๆ ค่ะ ให้กับเติ้ลและเฟิร์สวันด้วย
ขอบคุณฮะ
ขอบคุณครับ
แน่นอนว่าทั้งสองคนมาขนาดนี้แล้วอ่ะ เราจะไม่ฟังเสียงสวรรค์ได้หรออ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเตรียมตัวข้ามเวทีก่อน
ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็มาแชร์เรื่องราวดีๆอย่างที่คุณบอกไปว่า เป็น buddy กันในชีวิตจริงนะคะ ก็จะมี moment น่ารักน่ารักต่างๆ มากมาย และที่สำคัญซีรีส์ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ยังไงรอติดตามผลงานของน้องๆได้เลย แล้ววันนี้นะคะเราจะได้ยินเสียงสวรรค์นี้ ไปพร้อมๆกัน เป็นการปิดท้ายงาน p r a w Talk 2025 ของเราได้แบบอิ่มเอมใจมากๆเลย เพราะฉะนั้นทิชาขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ถ่ายภาพถ่ายคลิปความประทับใจไว้ ลงในโซเชียลของตัวเองติดแฮชแท็กให้เราสักนิดหนึ่งนะคะ p r a w Talk 2025 ถ้าใครไม่ชัวร์ว่า p r a w Talk สะกดยังไงเป็นแบบนี้เลยนะ อยู่ด้านข้างตรงนี้เลยค่ะ P R A E W T A L K แล้วก็ 2025 นั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้พร้อมนะทุกคนตั้งค่าวิดีโอแล้วเรียบร้อยนะ เอาแล้วนะ มาค่ะดังนั้นเรามาฟังเสียงสวรรค์ของเติ้ลและเฟิร์สวันกันเลยค่ะ
ขอนิดนึงได้ร้องเพลงกลางเซ็นทรัลเวิลด์
เออได้ครับ
ครับผม
อ่ะทุกคนช่วยกันร้องด้วยนะ แต่เพลงอะไรยังไม่รู้ว่าสิ
รู้แหละพี่ว่าทุกคนเดาออก
อ่ะเหรอ
จริง เราร้องอยู่ไม่กี่เพลง
อ่ะเดินเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวพูดอะไรนิดนึง ขอพูดอะไรนิดนึงแล้วเดี๋ยวร้องก็เดี๋ยวเพลงใหม่อ่ะ เดี๋ยวรอเขม on แล้วเดี๋ยวจะได้ทุกคนจะได้ฟังเพลงนี้
เอ้ ยดีเหรอ
ได้เลยครับ
ถ้าเธอรักเท่าไรบอกเลยว่าตอบยากสุดๆเพราะรักที่มีให้เธอใหญ่โตยิ่งกว่ามหาสมุทร Every day every night รู้แค่ว่าใจ missing you ช่วยฉันได้ช่วยฉันได้เลยเธอก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์
เท่าที่ฉันรู้สึกคงไม่อาจจะพูดไปอย่างที่บอกว่าพูดไม่เก่ง
คงไม่อยากจะพูดไป
แต่ว่ารักหมดใจความรู้สึกพิเศษที่ไม่เคยจะให้ใครแต่ว่าสิ่งที่เกิดก็ไม่รู้จะเรียกไง
แต่ว่ารักหมดใจ ให้ใคร เอง Baby you're my sky I let me be your sky ฉันรู้แค่นี้ว่ามีแค่เธอเท่านั้นพบกัน You're my only one ที่รักครับอ่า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  only you ที่รักครับอ่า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  only you ที่รักครับคำเดียวที่อยู่ในใจคำเดียวไม่แบ่งให้ใคร แค่นี้คงพอเข้าใจ You are my ที่รักครับอ่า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 ที่รักครับอ่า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  only you อ่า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 ที่รักครับอ่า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 พร้อมกันได้ไหม Whatever you do เธอคงจะไม่ ว่าน่ารักเท่าไร Whatever you are ไม่มีธรรมดาก็เธอไม่เหมือนใคร You make me fall in love ไม่มีคนร้องเลย You my only one ที่รักครับอ่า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  only you ที่รักครับอ่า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  only you ที่รักครับคนเดียวที่อยู่ในใจ คนเดียวไม่แบ่งให้ใคร แค่นี้คงพอเข้าใจ You are my ที่รักครับ Baby, you're my sky, and let me be your sky. You my only one ที่รักครับอ่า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  only you ที่รักครับอ่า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  only you ที่รักครับคนเดียวที่อยู่ในใจ คนเดียวไม่แบ่งให้ใครแค่นี้คงพอเข้าใจ You are my ที่รักครับอ่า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 ที่รักครับอ่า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 ที่รัก you
อ่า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 
ที่รักครับ
อ่าอ่า
พร้อมกันได้ไหมจ๊ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ที่รักครับ
ที่รักครับ
ขอเสียงดังๆให้กับเติ้ลเฟิร์สวันค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณ
บ
ค่ะ
ครับ
น่ารักมากๆเลยอ่ะสุดท้ายนี้หนูฝากเอ่อช่องทางการติดตามไว้หน่อยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็ทั้งอ่าฝากก่อนได้ไหมฮะ
ได้เลยครับผมก็ตอนนี้ก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดก่อนครับผม
ได้เลยค่ะ
นี่ใกล้ใกล้แล้วครับ EP EP ศูนย์อ่าเรียกว่าอะไรดี ดู EP หนึ่งพร้อมกันแล้วกันครับ
มีมีใครมีใครได้บัตรแล้วมั้งครับตรงนี้
วันที่สาม
โอ้ว้าว
นี่
เจอกันนะฮะเจอกันนะฮะ
นะครับแล้วก็ EP หนึ่งแบบเต็มๆวันที่เก้านี้สิงหาครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วช่องทางการติดตามก็ขอฝาก
แล้ว
IG IG first one จุด WNK ครับ
ครับผม
แล้วก็ขอฝากแบบว่าดูมันดีทีวีทุกช่องทางเลยครับ
อ่า ได้เลยค่ะ ของเติ้ลล่ะคะ
ครับผมก็ IG X นะครับเหมือนกันนะครับเติ้ล underscore mtn นะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ได้เล ย วันนี้ขอบคุณเติ้ลเฟิร์สวันมากๆเลยขอเสียงกรี๊ดเอ่อกรี๊ดดังๆหนึ่งทีได้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกคน
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
น้องน่ารักมาก ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่าบนเวทีของเรา
ได้เลยฮะ ครับผมอ๋อหันหน้าไปใช่ไหมฮะ